ไม่กลัวรี่ไม่กลัว ให้สลามก่อน
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามผมชื่ออะไรครับ
นี่ครับ
อัศรีครับตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนไหนครับ
ครับ ตอนนี้ผมอยู่อนุบาล2ครับ
ครับ
อนุบาลสอน
อนุบาลสอนนะครับแล้ว ตอนนี้อยู่รุ่นไหนแล้วครับผมชกมวย
ชกมวยโรงเรียน
FC บอกว่าขอโชว์สเต็ปเท้าหน่อยได้ไหมครับ ไหนไหนไหนสเต็ปเท้าหน่อยอ่ะไปตรงนี้หน่อย นี่เร็วเร็วเร็วนี่เดี๋ยวมีของคดียกรางวัลเยอะมากรีบไปตรงนี้หน่อยเร็วมาโชว์สเต็ปเท้าให้เห็นเท้าหน่อยเพราะบอกว่านะครับนี่อ่ะ มา ปรบมือหน่อย นี่
สุดยอดสุดยอด
แต่ละคนนะครับ ดูคลิปก็คือวิ่งคลองแสนแสบไปโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แน่นอนนะครับ
แน่นอนมาก
แน่นอนนะเอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวถ้าหนักกว่านี้เดี๋ยวมีร้องนะครับ
ศอกศอกศอก
มา
โอเค
เวทีไหนที่ไม่ร้องเวทีนั้นไม่ใช่นี่ครับ
ครับก็เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงครับผมก็เด็กๆทั้ง4คนนี้ครับก็มีรายการ